เล่าเรื่องคอนเสิร์ตที่กำลังจะถึงให้นิดนึงดีครับ Pong 47 ปี Rock Never Die
เป็นคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับ เป็นคอนเสิร์ตที่จะเล่าเรื่องจะเริ่มต้นตั้งแต่วงดนตรีวงแรกจนไปถึงวงปัจจุบัน ซึ่งมีทั้งหมด 6 วง ตั้งแต่นาออน อินเฟอร์โน โอลาน หินเหล็กไฟ เดอะซัน ก็จะเล่าเรื่องผ่านวงดนตรีทั้ง 6 วงนี้ตอนแรกเริ่มต้นยังไง เริ่มต้นด้วยเพลงฝรั่ง แล้วมาเริ่มเขียนเพลงเองเป็นยังไง ประสบความสำเร็จด้วยเพลงอะไรก็ตาม ไล่ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ก็สำหรับแฟนเพลงที่เขาติดตามก็น่าจะ happy น่าจะมีความสุขว่าได้รู้เรื่องราวผ่านบทเพลงโดยที่ไม่ใช่ว่าเล่าเรื่องเฉยๆก็จะมีเพลงประกอบไปในทุกตอนของวงแล้วก็จะมี guest ที่เกี่ยวพันกับวงดนตรีแต่ละช่วง
คอนเสิร์ตระยะเวลากี่ชั่วโมงครับพี่
อย่างน้อยน่าจะประมาณสัก3 ชั่วโมงไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่านะตอนนี้เฉลี่ยประมาณวงละ5เพลงสมมตินะก็6วงอะแล้ว30ก็ไปละ
ครับ
แล้วยังจะมี guest อีกยังจะมีการพูดคุยอีกยังจะมีโชว์เครื่องดนตรีแบบร็อกก็ขาดไม่ได้ใช่ไหมมือกีตาร์ต้องโชว์มือกลองต้องโชว์เนี่ยมันก็อย่างเงี้ยก็จะผมว่าน่าจะประมาณสัก3 กว่า 4ประมาณเนี้ยก็คงลูกกระเดือกกันหลุดมาข้างนอก
<laughs> ครับฝากไว้สำหรับแฟนคลับที่อยากจะไปดูคอนเสิร์ตนี้แต่ยังไม่ได้ซื้อตั๋วนิดนึงครับพี่
ครับผมก็เอาขอบคุณสำหรับคนที่มีบัตรคอนเสิร์ตแล้วนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีก็ยังทันอยู่นะครับก็รีบจองบัตรได้นะครับวันที่ 18 พฤษภาคมนี้ที่ BCC Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับก็จองบัตรได้ที่ Ticketmelon แล้วก็แอดคาสิลคอร์ดรีบไปสนุกกันมันแน่เชิญด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ไฮไลท์เด็ดๆที่ไม่ควรพลาดของคอนเสิร์ตนี้ที่พี่อยากจะแนะนำนิดนึง
ไฮไลท์เหรออยากไปดูนางแมวไหม <laughs> อาจจะมีนางแมวโผล่มาสัก10 คนหรือเปล่าไม่แน่ สนุกอะบรรยากาศจะเป็นกันเองอบอุ่นพูดคุยสบายเล่าเรื่องผ่านเพลงผมมั่นใจว่าทุกคนไป happy แน่นอนและมือกีตาร์ทุกคนที่มาครบทั้งหมด7คนนะ happy แน่นอนทุกคนต้องอิ่มเอมกลับไปเชิญทุกคนครับ อย่าไปแค่ถึงเรื่องราวในครั้งก่อนนะ อย่ามัวนอนเศร้าโศกสันเมื่อช้ำใจ ก็ลองคิดใครครวญคุ้มกันหรือเปล่า ตัดอกตัดใจบ้างเถิดนาคนดี ไปเจอกันวันที่ 18 เต็มเต็ม <laughs>
ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้